ธรรมชาติ
วันนี้เรามาที่ปลายตะวันนะคะ วันนี้ นี่ปกติจะมีน้ำตรงข้างบนนี้ก็เป็นที่สันทนาการได้นะคะ
เป็น
ชมวิว
อุ๊ยมันต้องมาใหม่ด้วยนี่ ต้องมาอีก
อันนี้มานั่งตรงนี้นี่
ว่ามัน
โอ้ปลาตาย
มันต้องหันหน้าไปทางนู้น
นี่ถ่ายวิดีโอนะคะ
อ๋อเหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่ ไปเดินต่อเดินต่อ นี่โอ้ยวันนี้มีแต่ผักเสี้ยน
ขาแม่มาเข้าแม่
มีแต่ดอกผักเสี้ยน
นี่ปลาตายมันในคู่ขุนเม็ดเลยอ่ะ
ปลาคาร์ฟอย่างดี
มันเน่า น้ำเน่า
<coughs> นี่
ออกซิเจนไม่พอ
อันนี้ตอนทุกทีเขาจะเปิดน้ำสเปรย์ด้วยเนี่ย
สปริงเกอร์
สเปรย์อันนี้คือห้องพักค่ะ รีสอร์ท
อ๋อมีห้องพักอีก
มีห้องพักด้วยทั้งสองชั้น
ปลายตะวัน
ไปชมตรงนี้ก่อน ปีนี้มีดอกเสี้ยน อันนี้คือที่นั่ง สวนปลายตะวันนะคะ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวตรงไหนวะ เดี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ นี่
ห้องหัวหน้าถ่ายรูปและผมขาว
เนี่ยตรงเนี้ยเด็ดห้องน้ำอยู่นี่ อ่ะเขาเปิดไฟก่อน
นี่บอกห้องน้ำ
นี่
โอ้นี่ดิ
ตรงที่เขาเปิดไฟ นี่ห้องพักทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย ตอนข้างบนก็มีที่นั่ง นั่นเข้าไปเลย
มาสังสรรค์ดีแท้ว่ะ เนาะ มาพักผ่อนเนาะเพื่อนเนาะ
มาพักผ่อน
นี่แหละ
ตรงนั้นก็ที่ให้มุมให้ถ่ายรูป
กาฬสินธุ์มีดีๆอะไรหลายอย่างเลยนะ ปลายตะวัน ดอกไม้มันไม่เยอะ มีตรงไหน
มันมีทางโน้นอีก มีอีกอยู่
มายังไงเนี่ย สวยมาก
นี่ก็ห้องพัก
เอา เวลาเด็กเหรอ
เวลานักเรียนโรงเรียน ข้างในนี้ก็จะมีห้องประชุมด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็ถ่าย อันนี้ก็จะเป็นสะพานเชือกขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นสะพานออกตรงนี้
ขึ้นไปฝั่งโน้นเหรอ
ค่ะ แถวนี้แถวที่ให้ถ่ายรูป ในสะพานเชือก อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่ง กินอาหารกัน
ปลายตะวัน
แห้งเอา ตรงนี้แปลงนี้ไม่มีดอกไม้ตัวนี้
อันนี้กำลัง
ร้านเชื่อ
ตรงนี้เป็นหน้าคนตรง เขาคือสีงาม
อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย สวยสวย
นี่แม่ ที่ตอนอ่อนให้น้องเจ้าตา
ดอกอะไรนี่แปลกดีจังเลย
พุทธรักษา ดอกพุทธรักษา พันหนึ่งต่างหาก
นี่ตอนที่มากับมันนั่งกินทั้งนี้ อันนี้ก็ห้องพักนะคะ อันนี้ห้อง กินข้าว
เขาให้คนเซานอนพักติ
แม่น
คืนละแพงบ่ล่ะนี่
สอง
หนึ่ง
สวยจังเลย
เชื่อหรือยังทีนี้เชื่อหรือยัง
โอ้โห
เชื่อหรือยังว่ามันสวย
เจ้าของสวนติน่ะเอาดอกไม้มา
ในตรงนี้ปกติเขาจะลงคอสมอสด้วยเนี่ย
มันสร้าง
ตรงนี้ไม่มีคอสมอส โอ้มีมะละกอเตี้ยด้วยเนี่ย
เออ
มีสวนผักด้วย
โอ้ลูกใหญ่ด้วยนั่น
อืม
มาเริ่มเลย ดูสินั่น
ของสวนเพิ่นนั่นล่ะนะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก
พันธุ์อะไรละเนี่ย
โอ้มะละกอ นี่ถ้าจะเลี้ยงปลาด้วยนะเนี่ย มีผักด้วย
ติดน้องแก้ว น้องแก้วเพราะว่าออกขึ้นให้เห็น
<laughs>
โอ้ยมันมองไม่เห็น เราต้องมาแต่เช้า
Break. No shower cover can be hard to give away. Precious spring, to sing. Fresh is just another ordinary day. Let the rain.
No wedding Saturday within the month of June. But what it is is something.